ในการลงพื้นที่และนี่ก็ต้องบอกว่าจะเป็นเม็ดเงินก้อนแรกจริงๆจากเม็ดเงินก้อนใหญ่ร่วม สามพัน ล้านบาทที่จะจ่ายเป็นเงินช่วยเหลือฉุกเฉินครอบครัวละ ห้าพัน บาทจำนวนเบื้องต้นยังไม่รวมที่ภาคใต้นะครับ หกแสน กว่าครัวเรือนก็จะเริ่มต้นนะครับเป็นที่แรกที่อำเภอเมืองที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่แรกนะครับจำนวนผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จะมีการชดเชยเนี่ยนะครับก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับโดยแบงก์ออมสินก็จะเป็นสถาบันการเงินของรัฐที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้นะครับโดยอีกคู่หนึ่งเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้ทราบว่าน่าจะพร้อมแล้วนะครับจะรายงานสดๆให้ทราบเพราะว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเริ่มแจกแล้วและนี่จะเป็นเงินก้อนแรกของรัฐบาลที่ถึงมือชาวบ้านจริงๆคุณพันลบทิมาทีมข่าวของเราจะรายงานสดตรงจากที่นั่นครับเชิญครับคุณพันลบครับ
ทุกท่านนะคะก็มาดูแล
ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับจังหวัดนครราชสีมานับเป็นจังหวัดนำร่องดีเดย์นะครับในการจ่ายเงินช่วยเหลือครอบครัวของผู้ประสบอุทกภัยตามนโยบายของรัฐบาล ห้าพัน บาทต่อครัวเรือนครับโดยเริ่มต้นจ่ายในสองเทศบาลก่อนนะครับนั่นก็คือเทศบาลนครนครราชสีมาและเทศบาลเมืองปักอำเภอปักธงชัยครับ ด้านธนาคารออมสินนั้นก็ไฟเขียวพร้อมจ่ายเป็นเงินสดส่งให้เทศบาลดำเนินการครับ
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย
บรรยากาศที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็คึกคักนะครับโดยมีทุกภาคส่วนได้เตรียมการให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดภายหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจซึ่งมีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีมติให้จ่ายเงินช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยอย่างสิ้นเชิงครัวเรือนละ ห้าพัน บาทโดยให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ตรวจสอบครับรายงานไปยังจังหวัดต่อไปยังกระทรวงมหาดไทยล่าสุดนะครับนายระพี ผ่องบุภกิจผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ทำการประชุมคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและนายอำเภอทั้งสามสิบสองอำเภอที่ได้รับผลกระทบทราบว่าจะมีประชาชนเข้าข่ายได้รับสิทธิเงินชดเชยจำนวนกว่า แปดหมื่น ครัวเรือน โดยในวันนี้ครับทางเทศบาลนครนครราชสีมาและเทศบาลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจะเริ่มแจกจ่ายเงินช่วยเหลือดีเดย์นำร่องส่วนแรก สี่พัน ครัวเรือนนะครับแยกเป็นเขตเทศบาลนครนครราชสีมา สองพัน ครัวเรือนและอำเภอปักธงชัยอีก สองพัน ครัวเรือนครับ
อีกไม่นานอีกไม่นานนะคะจ่ายจริงเลยนะคะท่าน
ผมพูดมากไม่ได้น้ำตาไหล
ในส่วนของธนาคารถ้าจะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ น่าจะประมาณ
ขอบคุณนายกค่ะ
ได้เงินอันนี้
เงินอันนี้ ก็จะเอาไปซ่อมประตูหน้าต่างถ้าไม่ได้เงินนี้ก็ไม่รู้แห่งจะไปหาที่ไหน
ใบถอนเงิน
และในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาเป็นประธานในการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวของผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาก่อนจะเดินทางไปตรวจเยี่ยมความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการแก้มลิงบึงพุทราบ้านพุทราตำบลพุทราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งสำนักชลประทานที่แปดได้ก่อสร้างด้วยงบประมาณร่วมแปดสิบล้านบาทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูแล้งและเป็นแก้มลิงตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำหรับรองรับน้ำที่จะไหลเข้าท่วมตัวเมืองนครราชสีมาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ และนี่ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นครั้งที่สองแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นในจังหวัดครับช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณนะครับคุณพลบนะครับคุณพลบที่มาทีมข่าวของเรารายงานสดตรงจากจังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับย้ำนะครับว่าในเรื่องของหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงิน ห้าพัน บาทสำหรับครอบครัวที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เป็นต้องบอกว่าเป็นก้อนแรกที่รัฐบาลจะนำส่งถึงมือประชาชนโดยผ่านทางธนาคารออมสินนะครับธนาคารออมสินเนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อส่วนหนึ่งด้วยหลักเกณฑ์ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่าผู้ได้รับความเดือดร้อนที่เขาเปิดให้มีการลงชื่อที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นหลักฐานสำคัญทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยก็จะส่งรายชื่อไปยังธนาคารออมสินธนาคารออมสินก็จะจ่ายเงินให้พร้อมทั้งจ่ายสดเลยหรือจะจ่ายโอนเข้าบัญชีก็ได้ถ้าเป็นกรณีที่ผู้ได้รับความเดือดร้อนและเสียหายมีบัญชีของธนาคารออมสินนะครับฉะนั้นหลักฐานสำคัญใช้อย่างเดียวครับบัตรประจำตัวประชาชนแล้วถ้าบัตรประจำตัวประชาชนหายทำยังไงก็ไปให้ทางอบตเนี่ยออกหนังสือรับรองมาเพื่อนำมาใช้เป็นหลักฐานในการรับเงินนะครับส่วนกรณีบ้านเช่าล่ะคนที่ได้เงินคือเจ้าของบ้านเช่าหรือคนที่อยู่ในบ้านเช่าทางการยืนยันชัดเจนนะครับว่าผู้ที่จะได้รับเงินชดเชยก็คือผู้เช่านะครับผู้เช่าจะได้รับเงินชดเชยในกรณีนี้ส่วนเจ้าของบ้านเช่าจะได้รับในกรณีที่บ้านเสียหายถ้าทั้งหลังก็ สามหมื่น บางส่วนก็ สองหมื่น ต่างกรรมต่างวาระกันไปนะครับแล้วก็นอกเหนือจากที่ที่นี่เป็นที่นำร่องแล้วจังหวัดที่จะมีการแจกจ่ายเงินในเรื่องนี้ในโครงการนี้ต่อไปก็อย่างเช่นที่จังหวัดชัยนาทนครนายกนครสวรรค์อุบลราชธานีแล้วก็อุทัยธานีโดยจะเป็นการโอนเงินจากงบกลางมาที่ออมสินและถ้าไม่ทันนะครับออมสินก็จะทดลองจ่ายไปก่อนเพราะว่ามีสภาพคล่องค่อนข้างเหลือแล้วก็เป็นการทำงานที่ฉับไวสนองนโยบายของรัฐอย่างเต็มที่ด้วยนะครับในขณะที่เรื่องของหลักฐานอย่าลืมนะครับบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวสามารถรับได้ที่แบงก์ออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือว่ารถโมบายของแบงก์ออมสิน หกสิบห้า คันที่จะใช้ในการนี้ด้วยเราพักกันครู่เดียวครับและช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเข้มเต็มประเด็นอื่นๆกันต่อครับ